26 ครับ ข้อใดเรียงลำดับวิวัฒนาการของระบบประสาทจากสัตว์ชั้นต่ำไปสัตว์สูงสุดนะครับ ตรงนี้ครับเรื่องของระบบประสาทเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่สามารถไล่เลียงลำดับวิวัฒนาการครับของสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้ประมาณหนึ่งนะครับโอเคไหม เรามาดูก่อนครับว่าระบบประสาทเนี่ยที่ถือว่ายังวิวัฒนาการด้อยที่สุดนะครับน่าจะเป็นอะไรครับ อันแรกครับจะเป็นส่วนของ nerve net ครับ nerve net เนี่ยครับหรือว่าร่างแหประสาทเนี่ยจัดว่ายังไม่มีลักษณะนะครับปมประสาทที่เป็นแกนกลางในการควบคุมต่างๆเลยนะ nerve net ครับเป็นร่างแหที่พันกันไปมาทั่วร่างกายนะครับและในการกระตุ้นครับหากกระตุ้นไปที่จุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมโยงนะครับไปกระตุ้นได้ถึงทุกๆจุดเลยครับตรงนี้นะครับเป็นข้อเสียของ nerve net นะก็คือไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะครับว่าจุดไหนได้รับการกระตุ้นนะครับเพราะเวลารู้สึกเนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยงไปทั่วร่างกายนะ โอเคนะครับอันนี้คือลักษณะของ nerve net ครับในร่างกายคนเรานะครับบางส่วนเนี่ยก็มี nerve net ควบคุมอยู่นะครับเช่นในส่วนของลำไส้ครับมีระบบประสาทเนี่ยครับที่เป็น nerve net นะครับควบคุมอยู่ที่ส่วนนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็รู้ไว้นะ ถัดจาก nerve net ก็คือจะเป็นส่วนของ nerve ring ครับ nerve ring นะครับตรงนี้สามารถพบได้ครับในพวกดาวทะเลครับดาวทะเลเนี่ยครับมันมีส่วนที่เป็น nerve ring อยู่ด้วยนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับกลมๆตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะเป็น nerve ring ครับเสร็จแล้วก็แตกแขนงครับเป็น radial nerve ออกมานะ อันนี้นะครับคือลักษณะของระบบประสาทของปลาดาวนะ ถัดมาครับคราวนี้ลักษณะเนี่ยครับของระบบประสาทเนี่ยเริ่มมีลักษณะเป็นเส้นใยครับเป็นแกนนะครับเป็นแท่งของ nerve cord ขึ้นมาแล้วครับอันนี้ก็เจริญขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ สามารถพบได้นะครับในพวกหนอนตัวแบนอย่างพาราเลียครับลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะของ nerve cord นะที่ยังไม่ได้มีการวางระนาบนะครับอยู่ช่วงท้องหรือว่าช่วงหลังชัดเจนนะเป็นลักษณะครับที่เป็นการเริ่มต้นนะครับของเส้นใยประสาทขึ้นมาเฉยๆนะโอเคนะครับอันนี้ก็เจริญขึ้นมาอีกประมาณนึงครับ ถัดมาครับก็คือส่วนของ ventral nerve cord ครับตรงนี้เป็นส่วนของ nerve cord แล้วนะครับแต่ว่ามีการวางแนวครับวางแนวของเส้นใยที่เป็นแกนประสาทตรงนี้ครับไว้ที่ส่วนท้องของร่างกายครับถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่ลำตัวเนี่ยนอนระนาบกับพื้นนะครับก็คือจะอยู่ที่ช่วงล่างของมันครับโอเคไหมแต่โดยทั่วไปนะครับเราจะเรียกส่วนนี้เนี่ยครับว่าส่วน ventral ครับส่วน ventral นะในคนก็คือส่วนท้องนะครับส่วน ventral ตรงนี้นะ ventral nerve cord ครับหรือว่าเส้นประสาทเนี่ยครับที่วางตัวอยู่ช่วงท้องเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเจริญมากว่า nerve cord นะครับของพวกพาราเลียประมาณหนึ่งนะแต่ว่าที่เจริญสุดครับก็คือในมนุษย์เราครับในมนุษย์เราเนี่ยจะมีส่วนที่เป็น dorsal nerve cord ครับที่ชัดเจนก็คืออะไรครับก็คือไขสันหลังใช่ไหม dorsal nerve cord เนี่ยครับก็คือแกนประสาทนะครับที่อยู่ด้าน dorsal ของร่างกายหรือว่าด้านหลังนะครับของคนจะเป็นด้านหลังนะถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลำตัวเนี่ยวางนอนระนาบกับพื้นนะครับก็คือช่วงไหนครับช่วงที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเห็นไหมแต่นี้เป็น ventral นะก็อยู่ด้านท้องนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับลักษณะของมันเนี่ยก็คือเป็นแกนประสาทครับที่วางตัวนะครับอยู่ที่ช่วงหลังของร่างกายครับอันนี้เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ระบบประสาทเนี่ยเจริญที่สุดนะครับจะต้องเป็นลักษณะของ dorsal nerve cord นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุปให้นะครับ วิวัฒนาการของระบบประสาทนะ จากสิ่งมีชีวิตที่ชั้นต่ำสุดไปยังชั้นสูงที่สุดนะครับ ก็เรียงได้ตามนี้ครับ ตรงกับข้อไหน ตรงกับข้อ 3 นะครับโอเคไหม nerve net นะครับร่างแห nerve ring nerve cord ventral nerve cord แล้วก็ dorsal nerve cord นะครับ ตามนี้นะ 26 ครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับระบบประสาทของไฮด้าเคครับ ถามตรงๆเลยนะว่าไฮด้านะครับ ระบบประสาทของมันเป็นยังไงนะครับ choice แรกครับ มีปมประสาทใหญ่คือสมอง ไฮด้าเริ่มมีสมองหรือยังครับ ไฮด้ายังเป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการต่ำมากนะครับ ยังไม่มีสมองนะ สมองเนี่ยครับจะชัดเจนครับ ในพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ อย่างคนเราเนี่ยสมองครับถือว่าเป็นศูนย์กลางนะครับของระบบประสาทเลยนะโอเคนะครับ สมองนะครับยังไม่มีในไฮด้านะครับ ไฮด้ายังวิวัฒนาการต่ำอยู่นะ ต่อมาครับ มีกลุ่มเซลล์ประสาทรวมตัวเป็นปมประสาทโอเคครับ ไฮด้าวิวัฒนาการต่ำครับ ยังไม่มีปมประสาทเลยนะครับ ปมประสาทครับจะเริ่มมีในพวกหนอนตัวแบนครับ อย่างเช่นพาราเลียครับ พาราเลียเนี่ยครับจะเริ่มมีปมประสาทแล้วครับ จากตรงนี้เห็นไหมจะมี central นะครับ central ganglia นะ ตรงนี้ครับ บางทีครับเขาจะถือว่าเป็นสมองอย่างหนึ่งของพารานาเลียได้เลยนะครับโอเคนะครับ จะเห็นนะว่าปมประสาทเนี่ยเริ่มมีในพวกหนอนตัวแบนนะครับ หนอนตัวแบนพวกพารานาเลียพวกนี้นะ แต่ว่าไฮด้าครับ ไฮด้าเนี่ยวิวัฒนาการนะครับของมันยังต่ำกว่าหนอนตัวแบนนะครับ พวกไฮด้าเนี่ยครับ พวกไนดาเลียพวกนี้มันยังไม่มีปมประสาทเลยนะครับจำไว้นะ วิวัฒนาการนะครับของมันยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะมีปมประสาทนะครับ ยังต่ำอยู่นะนั้นข้อ 2 ก็ไม่ใช่นะครับ ข้อ 3 ครับ มีเส้นประสาทรอบตัวเป็นวงแหวนประสาท วงแหวนประสาทครับ หรือว่า nerve ring เนี่ยตัวนี้นะครับ ให้นึกถึงพวกดาวทะเลไว้เลยครับ ดาวทะเลนะครับเป็นตัวอย่างครับ พวกที่มี nerve ring นะครับ เป็นระบบประสาทของมันเห็นไหมตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นวงแหวนประสาทของมันนะ เสร็จแล้วจะมีการแตกแขนงครับเป็น radial nerve นะครับ เป็นรัศมีออกมาอย่างนี้นะ ตามแขนของมันนะครับ แต่สำหรับไฮด้านะครับ ไม่ได้มีลักษณะของระบบประสาทเป็นแบบนี้นะครับไฮด้าไม่ใช่แบบนี้นะ ข้อ 3 ก็ไม่ใช่นะครับ ข้อ 4 ครับ มีเซลล์ประสาทเชื่อมโยงกันเป็นร่างแหประสาท ร่างแหประสาทครับ อันนี้ครับเป็นของไฮด้าเลยครับ ไฮด้านะครับ ลักษณะของมันจะเป็นร่างแหประสาทนะครับจำไว้นะ รูปร่างของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะครับของร่างแหประสาทเนี่ยก็คือ ไม่ว่าจะกระตุ้นที่ส่วนไหนก็ตามครับ จะรู้สึกถึงกันหมดนะครับ อย่างเงี้ยจะไม่สามารถระบุได้ครับว่า ประสาทส่วนไหนนะครับที่ถูกกระตุ้นอยู่นะครับ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกันเป็นร่างแหนะครับโอเคไหมอันเนี้ยจะพบได้ในพวกที่วิวัฒนาการยังไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าในคนเราครับ ในคนเราเนี่ยบางส่วนของร่างกายนะครับ ก็มีร่างแหประสาทเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น บริเวณลำไส้ของเราครับลำไส้ของเรานะครับ ก็มีระบบประสาทนะครับ ที่เชื่อมโยงเป็นร่างแหประสาทเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆของร่างกายนะครับ ไม่ใช่องค์ประกอบหลักของระบบประสาทร่างกายนะ ดังนั้นนะครับ ในคนเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการสูงกว่าไฮด้าเยอะนะครับ เริ่มมีสมองมีอะไรแล้วนะโอเคนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อ 4 นะครับ เวลาพูดถึงไฮด้านะครับ ให้นึกถึงร่างแหประสาทเอาไว้เลยนะครับ โอเคนะครับที่ต้องจำนะแต่ละตัวเนี่ยครับมันจะมีเอกลักษณ์ของมันอยู่นะครับอย่างเช่นดาวทะเลก็เป็นวงแหวนประสาทใช่ไหมวงแหวนประสาทนะครับพวกที่เริ่มมีปมประสาทครับก็คือพวกหนอนตัวแบนนะครับพวกพาราเลียนะนอกจากนี้ครับในพาราเลียเนี่ยครับระบบประสาทของมันครับจะมีรูปร่างที่ชัดเจนครับก็คือจะมีลักษณะเป็นขั้นบันไดครับเห็นไหมลักษณะของมันตรงนี้นะครับจะลักษณะเหมือนกับขั้นบันไดนะ มีเป็นขั้นๆนะครับ นะมีขั้นๆมาอย่างนี้นะ ลักษณะครับระบบประสาทแบบขั้นบันไดเนี่ยให้นึกถึงพวกพารานาเลียเอาไว้เลยนะครับแบบนี้ครับขั้นบันไดนะ อันนี้นะครับจะตรงกับพาราเลียครับไม่ใช่ไฮด้านะ โอเคนะครับตรงนี้ก็ไปทวนกันมาอีกทีนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเอกลักษณ์ของระบบประสาทของมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้เขาก็เอามาถามได้ตรงๆเลยนะ 44 ครับเป็นการถามนะครับว่าการที่หมึกกระดองเนี่ยตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าหมึกกระดองมีระบบประสาทตรงกับตัวเลือกข้อไหนนะครับ หมึกกระดองเนี่ยครับก็จัดอยู่ในพวกกลุ่มเดียวกับหมึกทั่วไปใช่ไหมถือว่าเป็นพวกหมึกทั่วไปนะครับเราก็มาดูนะช้อยแรกครับเขาบอกว่ามีระบบประสาทส่วนกลางและมีปมประสาทขนาดใหญ่ พวกหมึกเนี่ยครับถือว่ามีระบบประสาทส่วนกลางหรือยังครับมีหรือยัง หมึกนะครับถือว่ามีระบบประสาทแล้วครับจะเห็นว่ามันมีสมองแล้วนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับเบรนนะสมองของหมึกครับ แล้วก็มีปมประสาทที่มีขนาดใหญ่เลยนะครับปมประสาทขนาดใหญ่เนี่ยแสดงว่าสามารถนะครับตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยได้ซับซ้อนมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นด้วยนะครับ choice หนึ่งนี่ก็ถือว่าถูกนะครับถือว่าใช้ได้นะลองเช็ค choice อื่นดูด้วยนะครับ choice 2ครับมีระบบประสาทแบบวงแหวนและเซลล์ประสาทยาวมาก ระบบประสาทแบบวงแหวนนะครับจะสามารถพบได้นะครับในพวกดาวทะเลนะจำไว้นะครับระบบประสาทแบบวงแหวนเนี่ยพบได้ในพวกดาวทะเลนะครับไม่พบในพวกหมึกนะครับดังนั้น choice 2ก็ผิดไปเลยนะครับ โอเคนะ แบบวงแหวนนะครับพบได้ในดาวทะเลนะแต่ว่าในหมึกไม่มีนะครับ3ครับมีเซลล์ประสาทที่มีไซแนปไฟฟ้าและระบบประสาทเป็นแบบร่างแห แบบร่างแหเนี่ยครับ อันนี้สามารถพบได้นะครับในพวกไฮด้าครับแล้วก็ในคนเราก็มีนะครับระบบประสาทแบบร่างแหนะอันนี้จะสามารถพบได้นะครับในพวกลำไส้ครับลำไส้ของเราเนี่ยจะมีระบบประสาทนะครับที่เป็นแบบร่างแหอยู่ด้วยนะครับเป็นระบบประสาทย่อยๆออกมาอีกทีนึงนะเห็นไหมแต่ว่าในหมึกครับในหมึกเนี่ยมันถือว่าไม่มีระบบประสาทแบบร่างแหนะครับอันนี้ไม่มีในหมึกนะ จำไว้นะครับ ต่อมาครับ 4 มีเซลล์ประสาทที่มีปลอกไมลินและมีปมประสาทขนาดเล็กจำนวนมาก ปลอกไมลินครับอันเนี้ยพบได้ในหมึกหรือยังครับ myelin sheath Myelin sheath นะครับยังไม่พบในหมึกนะครับโอเคนะ myelin sheath นะครับหมึกยังไม่มีวิวัฒนาการนะครับถึงขนาดที่ว่ามีไมลินนะครับหุ้มอยู่ที่แอ็กซอนของมันนะยังวิวัฒนาการไม่ถึงขั้นนั้นนะครับดังนั้น choice ที่ถูกที่สุดนะครับก็คือ choice ข้อ1นะ46ครับข้อใดไม่ใช่แนวโน้มวิวัฒนาการของสมองในสัตว์ สมองของสัตว์เนี่ยครับสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้นะครับว่าสัตว์ประเภทไหนมีวิวัฒนาการของสมองสูงกว่ากันนะครับสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้นะในคนเราเนี่ยครับสมองมีวิวัฒนาการสูงที่สุดนะครับด้วยหลายสาเหตุนะอย่างแรกครับก็คือ สมองต่อน้ำหนักตัวนะครับของมนุษย์เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ มนุษย์มีน้ำหนักประมาณนึง แล้วก็มีสมองอยู่น้ำหนักประมาณนึงนะครับ แต่เมื่อเทียบสัดส่วนกันแล้วครับ ค่าของน้ำหนักครับสมองต่อน้ำหนักตัวเนี่ยมีค่าสูงที่สุดนะครับ นึกออกไหมสมมติว่าปลาวาฬเนี่ยครับปลาวาฬเนี่ยมีน้ำหนักของสมองนะครับมากกว่ามนุษย์นะ แต่ว่าปลาวาฬก็ไม่ได้ฉลาดกว่ามนุษย์นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าขนาดของปลาวาฬเนี่ยครับมีขนาดที่ใหญ่มากครับ เวลาเทียบสัดส่วนครับระหว่าง สมองครับ น้ำหนักสมองนะ ต่อน้ำหนักตัวครับ เวลาเทียบสัดส่วนครับปลาวาฬเนี่ยน้ำหนักตัวสูงมากครับ น้ำหนักตัวสูงมากนะ น้ำหนักสมองครับเยอะกว่ามนุษย์ก็จริง แต่ว่าเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวครับ มันก็ไม่มากนักครับเห็นไหมแต่ในมนุษย์เนี่ยครับน้ำหนักสมองเนี่ยเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวนะครับ ค่าสัดส่วนที่ได้เนี่ยครับมันสูงกว่าของปลาวาฬครับ มนุษย์เนี่ยก็เลยมีสมองที่วิวัฒนาการได้สูงกว่าปลาวาฬนะครับ นึกออกนะ แต่นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเกี่ยวนะครับ ต่อมาครับ สมองส่วนหลังมีขนาดและน้ำหนักเพิ่มขึ้น สมองส่วนหลังครับหรือว่า hindbrain นะครับ hindbrain เนี่ยครับหรือว่าสมองส่วนหลังเนี่ยไม่ใช่ส่วนนะครับที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับว่าสิ่งมีชีวิตตัวไหนมีวิวัฒนาการสูงกว่ากันนะครับ ส่วนที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับก็คือสมองส่วนหน้าครับ เพราะว่าสมองส่วนหน้าเนี่ยครับมี cerebrum เป็นองค์ประกอบนะครับ cerebrum เนี่ยเกี่ยวข้องกับการจำคิดวิเคราะห์ใช่ไหมซึ่งตรงนี้ครับจะโดดเด่นมากในมนุษย์นะครับ มนุษย์เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการสมองสูงที่สุดนะครับโอเคนะ ไม่ใช่ hindbrain นะครับ เราวิเคราะห์ที่ forebrain นะโอเคนะครับ ดังนั้นครับข้อ 2 คือข้อที่ผิดนะ ไม่ใช่สมองส่วนหลังครับ ต้องเป็นส่วนหน้านะ ก็ตอบข้อ 2 นะครับ ส่วน 3 กับ 4 ครับ 3 กับ 4 เนี่ยเป็นการบอกนะครับว่าสมองเนี่ยมีการทำงานที่ซับซ้อนแล้วก็แยกหน้าที่ได้จำเพาะนะครับ อันเนี้ยแน่นอนครับว่าสมองที่วิวัฒนาการสูงๆครับจะมีคุณสมบัติพวกนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็ถูกทั้งคู่เลยนะ
ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลายครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel ชีวะพี่พี Bio Cover ก็ได้นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ตอนนี้เนี่ยคอร์สเรียนนะครับ พี่มีการอัปเดตใหม่นะครับ ให้ตรงกับหลักสูตรสสวท ปัจจุบันนะ ดังนั้นครับ น้องสามารถเลือกซื้อนะครับคอร์สเรียนของพี่เนี่ยตามระดับชั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการเรียบเรียงนะครับบทต่างๆเนี่ยตามที่โรงเรียนพวกน้องสอนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหมแล้วก็ในส่วนของคอร์สชุดนี้นะครับ นอกจากใช้เรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้ว ยังสามารถใช้นะครับในการเตรียมสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นสนาม 9 วิชาสามัญนะครับ PAT2 หรือว่าแม้แต่น้องนะครับที่สนใจจะสอบเข้าค่ายสอวนนะ ก็สามารถเรียนผ่านคอร์สนี้นะครับ เพื่อใช้ในการเตรียมตัวนะครับในสนามสอบหลักพวกนี้ได้นะ ตัวคอร์สก็ง่ายๆเลยครับ พี่แบ่งคอร์สนะครับเป็นชั้นม .4 ม .5 ม .6 แล้วก็ตะลุยข้อสอบนะครับ คอร์สเนื้อหาเนี่ยแบ่งเป็น 2 เล่มครับ เทอม1เทอม2 แล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับจะรวมเป็น 3 เล่มนะโอเคนะครับสำหรับคอร์สชุดนี้นะครับ นอกจากใช้ในการเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้ว ยังใช้เตรียมสอบเข้ามหาลัยได้นะครับ เพราะว่าพี่เรียบเรียงเนี่ยเนื้อหานะครับตามข้อสอบที่ออกเข้ามหาลัยนะครับโอเคไหมดังนั้นครับ น้องที่เตรียมตัวอยู่นะครับ สามารถใช้คอร์สนี้เนี่ยเรียนไปนะครับเพื่อ scope เนื้อหาชีววิทยาครับที่มันกระจัดกระจายแล้วก็เยอะเกินนะ ให้ scope ครับให้มันแคบลงแล้วก็ดูได้ครับว่าเราควรจะเน้นที่ประเด็นไหนนะครับ ตรงนี้จะช่วยประหยัดเวลาน้องๆได้ค่อนข้างมากนะครับ สามารถมีเวลาเนี่ยไปเรียนวิชาอื่นต่อได้อีกนะโอเคนะครับสำหรับชีวะนะครับ เรื่องการ scope ประเด็นเนี่ยให้แคบลงแล้วก็เน้นในจุดสำคัญนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ ภายในคอร์สนี้ครับพี่ได้มีการ scope แล้วก็สรุปเนื้อหาเรียบเรียงสิ่งต่างๆครับให้น้องทำความเข้าใจได้ง่ายๆไว้แล้วนะ ตัวเอกสารนะครับที่พี่จะส่งไปให้เนี่ยก็เป็นเอกสารนะครับที่เป็นภาพสีทุกหน้าครับแล้วก็การเรียบเรียงนะครับมีภาพประกอบต่างๆ สวยงามชัดเจน รวมไปถึงเรื่องของ mind map ด้วยนะครับ หลายๆบทครับเนื้อหาเนี่ยที่มันดูเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเรียบเรียงได้ถูกครับว่าเนื้อหาประเด็นนี้เป็นส่วนย่อยของประเด็นไหนนะครับสำหรับคอร์สนี้ครับพี่เรียบเรียงเนี่ยเป็น mind map ให้เราดูเลยนะครับ เราสามารถเห็นภาพรวมของเนื้อหาได้ครับ แล้วค่อยๆ ไปเจาะประเด็นนะครับทีละส่วนทีละส่วนนะ ตรงนี้ช่วยเราเห็นภาพแล้วก็จำเนื้อหาต่างได้แม่นขึ้นนะครับโอเคนะ ตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ในส่วนคอร์สตะลุยโจทย์ก็เช่นกันนะครับ ในแต่ละข้อเนี่ยพี่ก็จะมีการแทรกรูปเอาไว้นะครับ เพื่อเราสามารถจดเลคเชอร์ครับใกล้ๆกับข้อที่เป็นคำถามได้เลยนะครับ เวลาอ่านทวนเนี่ยก็จะสะดวกมากๆนะ ตัวคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นน้องๆนะครับที่มีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเข้าเรียนคอร์สนี้ได้สบายๆนะครับโอเคนะถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ระยะเวลาในการเรียนนะครับก็คือมีอายุ 3 ปีครับ แต่ว่าภายใน 3 ปีเนี่ยน้องสามารถเข้าดูนะครับ กี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับหรือว่าไม่มีการจำกัดชั่วโมงในการเข้าเรียนนะ เพียงแต่ว่ากำหนดระยะเวลาครับที่ 3 ปี ซึ่ง 3 ปีนี้ครับก็เพียงพอนะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบครับตั้งแต่ม .4 ถึงม .6 นะ ที่สำคัญช่วงม .4 ถึงม .6 นี้ครับที่น้องสมัครคอร์สอยู่เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มด้วยนะครับ ดังนั้นน้องจะไม่มีการตกหล่นนะครับประเด็นข้อสอบต่างๆ ที่มีการออกมาใหม่เรื่อยๆนะโอเคนะครับในทุกๆคอร์สนะครับจะมีข้อสอบของมันอยู่ ซึ่งพี่จะคอยอัปเดตข้อสอบใหม่ๆเข้าไปให้เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะ ใครสนใจครับมาขอสมัครนะครับได้ทางแฟนเพจ BioCover เข้าคุณทุกอย่างในชีวะมปลายหรือว่า add มาที่ ID นะครับสมัครทางไลน์โดยตรงก็ได้นะ add มาที่ ID BioCover นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคอร์สนะครับก็สามารถมาถามได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ